เอาแล้วสิครับทุกคนจะทำอย่างไรกันดีในเมื่อเราเล่นเกม Demon Slayer มาสักพักแล้ว รู้สึกว่าตัวเกมตันไปต่อไม่ได้สำหรับสายฟรีหรือว่าสายเติมน้อย มีอะไรบ้างที่เราควรเตรียมพร้อมไว้หรือว่าเตรียมตัวไว้ในกิจกรรมที่จะถึงเร็วๆนี้ จะมีอะไรกันบ้างก่อนไปรับชมคลิปครับ ฝากกดไลค์คลิปนี้คนหนึ่งไลค์และถ้าเพื่อนๆชื่นชอบอย่าลืมกดติดตาม และก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไปด้วยนะครับ แล้วสำหรับเพื่อนท่านใดที่กำลังมาหาร้านเติมเกมราคาถูกที่สะดวกและประหยัดกว่าการเติมเองต้องร้านนี้เลย Over Top Up มีบริการดีๆเยอะแยะมากมายสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่สนใจ ลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปนี้ ก็ขอฝากกันไว้ด้วย อยากเติมเกมต้องร้าน Over Top Up เป็นยังไงกันบ้างครับ ก็เข้าสู่ช่วงเดือนแห่งความเงียบเหงาของเกม Demon Slayer นะครับ ซึ่งในช่วงนี้ครับเป็นช่วงที่หลายๆ คนตันไปต่อไปได้กิจกรรมที่มาใหม่ หรือว่ากิจกรรมที่ทำการ rerun ก็เป็นกิจกรรมที่เผาเพชรเราค่อนข้างเยอะ บางคนเลือกที่จะเก็บกองของฟาร์มทรัพยากรเพื่อรอตัวที่เราต้องการ หรือว่ารอตัว limited เข้าตู้ถาวรนะครับผมเชื่อว่าในส่วนนี้นะครับเพื่อนๆน่าจะเตรียมแผนกันไว้พอสมควร แต่สำหรับใครที่แบบว่าเอ้ยไม่รู้จะทำอะไรดีกลัวที่แบบว่าจะเบื่อเกมนี้หรือว่าเลิกเล่นเกมนี้ไปก่อน เอาจริงๆแล้วครับเพื่อนๆสามารถเข้ามาฟาร์มทรัพยากรภายในเกมนี้แล้วเตรียมรอตัวละครที่จะมีการอัปเดตมาในอนาคตได้ ซึ่งบางกิจกรรมที่มีการอัปเดตอะเราไม่จำเป็นที่ต้องไปซีเรียสหรือไปโฟกัสเหล่ากิจกรรมเหล่านั้นมากจนเกินไปนะครับแค่เล่นในส่วนของกิจกรรมที่เราสามารถได้เพชรได้ตั๋วแดงได้นู่นนี่นั่นเท่านี้ก็เพียงพอแล้ว ซึ่งใน part นี้ครับเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆนะครับไปทำการเตรียมตัวรอนะครับกิจกรรมที่จะมีการอัปเดตใหม่ดีกันดีกว่านะครับว่าเราควรเตรียมตัวอะไรกันไว้บ้างนะครับ อันดับแรกเลยผมเชื่อว่าหลายๆคนนะครับจะติดคอนเทนต์ในการไต่หอหรือว่าการดันเนื้อเรื่องต่างๆ ต้องบอกอย่างนี้ว่าการไต่หอหรือว่าดันเนื้อเรื่องครับการที่เราจะไปต่อได้คุณจะต้องทำตัวละครที่มีพลังสูงกว่า หรือว่าการปั้นตัวละครที่ไปได้ไกลกว่า ซึ่งตอนนี้ครับส่วนใหญ่หลายๆคนจะตันอยู่ที่ หนึ่งถึงสอง ดาวฟ้า หรือแม้กระทั่งอยู่ที่ สี่ ดาวฟ้าก็ตามครับการที่คุณจะไปต่อได้หรือว่าการที่จะเอาตัวละครจาก สี่ ดาวฟ้าขึ้นไปดาวรุ้งเนี่ยหรือว่าดาวชมพูเนี่ยคุณจะต้องใช้ตัวละคร สิบห้า ตัวนะครับผมหรือว่าตัวละคร ห้า ดาวนะครับหรือว่า สี่ ดาว สี่ดาวฟ้านะครับอย่างน้อย ห้า ตัวให้ดาวมันสูงสุด เพราะว่าตอนนี้ ผมได้ทำการมีเคียวจูโร่สามตัวแล้วใช่ไหมที่เราสุ่มได้ แล้วก็มีวัตถุดิบเพียงพอแต่ผมไม่สามารถ ขึ้นได้นะครับก็คือต้องมี ห้า ดาว ต้องมีตัวละคร ห้า ตัว สิบสอง ดาวนะครับถึงจะสามารถขึ้นได้ ซึ่งในส่วนนี้ครับหลายๆคนก็แบบอยากจะปั้นตัวที่อยากปั้นจริงๆ ซึ่งโอกาสการออกหรือว่าการสุ่มให้มันได้ตัวละครเหล่านั้นเนี่ยมันยากมากๆครับมันอาจจะมีวิธีหนึ่งไว้ทุกคนที่เราสามารถปั้นตัวละครอีกตัวหนึ่งตัวที่หกเลยครับปั้นดาวขึ้นมา ไม่จำเป็นที่ต้องอัพเลเวลเอามา sync level ก็ได้ครับแล้วก็ปั้นตัวเขาขึ้นมานะครับระดับนี้แล้วก็หาวัตถุดิบนะครับให้ตัวละครเขาเนี่ยมีดาวเทียบเท่ากับตัวหลักให้ได้มากที่สุดนะครับขึ้นฟ้าไปนะครับตัวละครเราก็จะมีดาวเพิ่มมากขึ้นแล้วนะครับ จากนั้นนะฮะ เราก็ทำการ ปั้นตัวแดงอีกตัวหนึ่งนะครับเป็นธาตุน้ำปั้นขึ้นมา เพื่อทำการปลดนะครับซึ่งตอนนี้ธาตุน้ำผมก็ เหลืออีกไม่กี่ตัวนะครับอ่าน่าจะเอาซาบิโตะแทนแล้วกัน ไหนๆก็ไหนๆละนี่ออกมา เป็นตัว สีดาวแดงนะครับเอาซาบิโตะเป็นตัวหลักเลย ซึ่งในส่วนนี้มันค่อนข้างใช้วัตถุดิบค่อนข้างสูงนะครับก็เอาตัวคุณซากอนจิไปเฮ้ยแต่จะใช้เยอะไปผมก็ไม่สามารถขึ้นคุณซากอนจิต่อได้เนี่ย ต้องใช้คุณซากอนจิสองตัวนะครับหลังจากนั้นเพื่อนๆก็ลองหาตัวละครแดงเพิ่มเติมครับเพื่อ อัพดาวให้มันสูงขึ้นเมื่อเราอัพดาวสูงขึ้นอีกตัวหนึ่งครับใกล้เคียงกันคุณก็สามารถ เลื่อนขั้นตัวละครตัวหลักได้นะครับ แล้วก็เอาตัวที่เป็นวัตถุดิบออกมานะครับเพราะว่าบางทีเนี่ยตัวละครของเรานะครับที่เป็นดาวฟ้าเนี่ยคุณสามารถรีค่าได้นะครับคุณอาจจะต้องโยกย้ายทรัพยากรบางส่วนมาเพื่อปั้นตัวละครอีกตัวหนึ่งให้มันผ่านเงื่อนไขและอัพตัวละครนั้นให้ขึ้นดาวรุ้งก่อนจากนั้นค่อยทำการรีทรัพยากรเหล่านั้นออกมานะครับให้กับตัวละครอีกตัวหนึ่งค่อนข้างที่จะเปลืองหน่อยแต่ก็เพียงพอที่เราสามารถเลื่อนขั้นตัวละครตัวหลักให้มันขึ้นเพียงเท่านี้คุณก็สามารถไถ่คอนเทนต์อื่นๆได้เพิ่มเติมพอสมควรแล้วนะครับนี่คือในส่วนแรก อย่างต่อมาครับเรากิจกรรมต่างๆเช่น Challenge หนึ่งพันห้าร้อย เพชรนี่ก็เป็นการหาอุปกรณ์ระดับสีแดงซึ่งตอนนี้ผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยหาของแดงค่อนข้างยากซึ่งอุปกรณ์แดงครับผมได้ทำคลิปไว้ใน part ก่อนนะครับกดที่ตัว i ทางด้านขวาไปดูแป๊บเติมแบบละเอียดได้แต่ถ้าอยากเอาแบบง่ายๆครับคุณเห็น Lucky Wing ไหมไอการหมุนตรงนี้ครับคุณสามารถดองไอ้นี่เว้ยเนี่ยไอเนี้ยดองแล้วก็หมุนได้ได้เนี้ยอย่างน้อยสิบอันครับแล้วก็มาทำการ random ของแดงในตรงนี้ โดยวิธีการ random ที่ดีที่สุดครับก็คือคุณต้อง reset ให้มีของรางวัลที่เป็นสีแดงเนี่ยอย่างน้อยสองชิ้นที่เป็นอุปกรณ์เอ๊ะ เมื่อเป็นอุปกรณ์สองชิ้นแล้วเวลาคุณหมุนไปครับอย่างน้อยฮะคุณมีโอกาสได้นะเช่นตัวนี้ผมมีโอกาสได้แล้วใช่ไหม ผมก็ทำการ reset ตัวนี้รอบหนึ่ง ปุ๊บอ่าแล้วก็หมุนไป นี่ผมก็ได้รับกล่องไปละอ่าผมก็หมุนไปอีก โอเคตอนนี้ตัวละครยังไม่ออกครับผมก็หมุนไปเรื่อยๆครับจนกว่าตัวละครจะออก แต่ดูทรงแล้วถ้าไม่ออกก็ไม่เป็นไรครับ อ่าเมื่อตัวละครออกแล้วครับกด reset อีกรอบหนึ่งครับ เอาตัวละครมาเป็นวัตถุดิบในการอัพได้ หมุนไป ปุ๊บอ่าตัวนี้ตัวละครไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ไม่มีตัวละครนะ หมุนหาตัวละคร วิธีอย่างนี้ไม่ออกนะเว้ยเอาจริง เคลียร์ไปละหมุนไป นี่หมุน โอเคหมุนแบบนี้มันค่อนข้างที่จะคุ้มค่ามากกว่าแทนที่เราจะไปทำการแบบ สุ่มทีละใบทีละเม็ดทีละเม็ดไอเนี้ยมันไม่ค่อยคุ้มนะครับทำแบบนี้ไปจะคุ้มค่ามากกว่าแถมเราได้ตัวละครระดับเอเดาไปเป็นวัตถุดิบด้วย ดูดีไปในชื่อเราเลย <laughs> หมุนดุจัด เฮ้ยออกไงออกไหม เป็นอาวุธ ตัวละครไม่ออกแฮะ เคลียร์ออกละ รีรอบหนึ่งครับเอาตัวละครอีก โอเค ผมจะทำการหมุนให้หมดนะ โอเคได้ตัวละครละ เดี๋ยว หรือว่าตัวละครไม่ได้ไปแล้วมัน มาอีกสักตัว มาเถอะ เออมา นี่ธาตุน้ำพอดี เรียบร้อยครับ หมดแล้ว จากนั้นเราก็ทำการกดรับรางวัลไปได้เลย โอ้ แล้วเราก็ทำการสะสมดองเม็ดตรงนี้ครับ เออแล้วก็รอมาหมุนในตู้นี้แบบสิบอันจะมีโอกาสได้อาวุธแดงมากกว่าการหมุนทีละอันนะครับเท่าที่ลองมาผมค่อนข้างที่จะมั่นใจในส่วนนี้พอสมควรเลยทำให้ผมเนี่ยมีอุปกรณ์สีแดงใส่ให้กับตัวละครเนี่ย เยอะขึ้นนะครับเห็นไหม จากตอนแรกคือไม่มีเลยเว้ยทุกคนอันนี้ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่เพื่อนๆอาจจะ นำวิธีนี้ไปลองใช้ได้นะครับหลังจากนั้นก็จะเป็นในส่วนของร้านค้า point ร้านค้า point เก็บไว้แลกตัวละครกิยูกับตรงนี้นะครับรายสัปดาห์ แล้วก็รอเวลามันมาอีกรอบหนึ่งแต่ส่วนใหญ่ตอนนี้คือตู้หีบตรงนี้ไม่ค่อยมาเลย เหรียญอารีนาครับเก็บไว้นะครับเก็บไว้รอแลกตัวแดงรายสัปดาห์จะคุ้มค่าที่สุดนะครับ ส่วนเหรียญกิลแลกอุปกรณ์นะครับคุณจะแลกอาวุธก็ได้หรือว่าจะแลกชุดเกราะส่วนตัวผมน่าจะเอาในส่วนของ อาวุธอาวุธไม่ได้แล้วห้าหมื่นเลยเหรอขึ้นราคา เอ้ย รอแลกอาวุธแทนนะครับประมาณนี้นะฮะในส่วนของพวก ของรางวัลเออแล้วก็ตอนนี้ครับระบบเกมมีการเพิ่มเหมืองมาแล้วนะครับเพื่อนๆสามารถเอาตัวละครไปขุดเหมืองในชั้นอื่นๆได้ โดยที่เหมืองของเพื่อนนะครับก็ สามารถวางไว้ได้แบบระยะไกลนะเว้ยเอาจริงนี่กดเคลมไปได้เลย นี่เคลมไป ปึ๊บ อันนี้เหมืองนะที่ผมลงนะครับนี่เหมืองก็เอาง่ายๆถ้ายังไม่อยากเจอผู้เล่นคนอื่นนะครับเนี่ยมันจะมีหลายๆชั้นน่ะทุกคนเห็นชั้นปะ เลเวลสูงๆเนี่ยอันนี้คือยังไม่มีคนเฝ้านะเว้ยเอาจริงอ่ะ แต่ผมลองดูชั้นสูงสุดดิเก้าสิบสอง คุณก็จะได้รับของรางวัลมากขึ้นในส่วนนี้ก็อย่าลืมทำกันด้วยนะครับตอนนี้มันเหลือเวลา cooldown เนาะอีกหกชั่วโมงผมถึงจะวางต่อได้นะครับ อันนี้ก็เป็นระบบเหมืองที่ มีการอัปเดตขึ้นมานะฮะ อันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่เพื่อนๆสามารถเตรียมตัวรอกิจกรรมใหม่ๆที่จะมีการอัปเดตเข้ามาได้แต่ในช่วงนี้เป็นช่วงที่เหงามากๆนะครับถ้าจะให้ดีก็เดี๋ยวรอกิจกรรมตู้ limited เข้ามาน่าจะคุ้มค่าที่สุดตอนนี้คือ save ของได้ save ไปเลยครับทรัพยากรในส่วนไหน save ได้ save ไว้ ตัวแดงหาได้หาเก็บไว้เพราะเมื่อไหร่ที่ ตัวละครอากาสะเข้าตู้ถาวรเมื่อนั้นเราจะทำการสุ่มตัวละครแบบ บ้าคลั่งกันไปสมควรตอนนี้กิยูยังไม่เข้านะ รออากาสะอีกอย่างผมได้อากาสะมาเนี่ยรอเลยว่าตอนนั้นผมน่าจะมีตั๋วมา สองร้อยถึงสามร้อยใบรอสุ่มแล้วนะครับ โอเคครับทุกคนสำหรับ part นี้คงมีเพียงเท่านี้ครับมาอัปเดตข่าวสารเพิ่มเติมเฉยๆนะครับมีพลาดประการใดก็ขอกราบประทานอภัยกันด้วยนะถ้าใครชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับไปเจอกันใน part ต่อไปบ๊ายบายสวัสดีครับ